จัดมาสวยๆ สภาพว่าว้าวคันนี้สีดำดุดันเท่ๆ แบบนี้เลยค่ะกับ Honda Jazz 1.5 ตัว V ของเราค่ะ บอกเลยสภาพว้าวมากๆ ราคาดีๆ ลงมาจากป้ายแดงเกินครึ่งราคานะคะ อยู่ที่แค่ 410,000 เท่านั้นเองนะคะ ได้รถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ เลยนะคะ มองหารถสวยใช้งานสภาพดีๆ ชอบแบรนด์หลักๆ แบบนี้ เครื่องยนต์ 1.5 ด้วยคันนี้ บอกเลยนะสภาพแบบว้าวมากๆ เกียร์ออโต้ภายในเบาะหนัง คุมโทนด้วยสีดำทั้งคันนะคะแล้วก็สภาพเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนี่คือแรกเข้านะคะ บอกเลยคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำออปชั่นมาเต็มนะคะออปชั่นมาเต็มฟังก์ชันก็ได้นะคะ ซื้อไปแบบแต่งหล่อเท่ๆได้เลยคันนี้นะคะ กับตัว Jazz GK ของเรานะ ตัวเบาะค่ะไม่มีช้ำแน่นอนคันนี้ไม่ใช้งานเพียงแค่ 110,000 กิโลเท่านั้นได้รถแบบสภาพว้าวมากได้รถปี 19 ด้วยนะคะ เกียร์ออโต้แท้ๆมาจากโรงงานนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังแล้วฟรีดาวน์ได้ด้วยคันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณสัก 7,000 เท่านั้นเองนะคะ ใครอยากได้นะคะ ดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลย เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะเซฟเบอร์ได้เลยนะคะไลน์ขึ้นเลย หรือติดต่อสายด่วนก็ได้ 24 ชั่วโมงบอกเลยค่ะนี้ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ซื้อได้ฟรีดาวน์ได้ยอดจัดล้นๆเลย สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมเจอกันในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือ 2 เกรด A ค่ะพี่หา วันนี้มีรถแจ๊สมานำเสนอกับตัว GK 1.5 ตัวรองท็อปของเราปี 2019 ด้วย สีดำดุดันขนาดนี้บอกเลยว่าสภาพสวยมากๆนะคะ ใครมองหารถสวยสภาพดีราคาเพียง 410,000 บาท ลงมาจากป้ายแดงเกินครึ่งอยู่แล้วราคานี้นะคะ แถมไมล์ใช้งานค่ะแท้ๆเลย 100,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะฟรีดาวน์ได้ยอดจัดล้นๆด้วยคันนี้เริ่มต้นในประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดตามช่องอิ๋วไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการติดต่อติดตามรถสวยๆที่อัปเดตได้ทุกวันและฟรีดาวน์ได้ บอกเลยคันนี้ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ไม่มีปัญหาแบ็คลิสบูโรพี่ทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือถ้ามีนิดหน่อยไม่เป็นไรลองทักเข้ามานะคะ ช่วยได้ช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยสภาพดีคันนี้นะคะ ดูคลิปให้จบนะ เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของตัวสภาพรถกันบ้างดีกว่า นี่คือสภาพแรกรับเข้ามาค่ะพี่ๆค่ะสีดำบอกเลยว่าว้าวมากๆ เหลี่ยมสีคมไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีรอยลักยิ้ม ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยเบี้ยวบอกเลยคันนี้นะ รับประกันค่ะ ไม่มีโครงสร้างที่แบบว่าชนหนักเข้ามาแน่นอนพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะคะ เช็คประวัติได้เลยคันนี้ เล่มชำรุดสูญหายไม่มี เป็นรถนะคะ เจ้าของแค่มือเดียวเท่านั้นเองนะคะ ใครมองหารถสวยสภาพดีเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปค่ะ ติดต่อได้เลย หรือย้ำเบอร์อีกทีค่ะ 098 นะคะ 706 7324 เบอร์นี้ทักแชทและแอดไลน์ได้ตลอดเลย แค่เมมเบอร์ค่ะ แค่เซฟเบอร์เท่านั้นเองไลน์ขึ้นติดต่อเข้ามาได้ตลอดเลย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลบอกเลยคันนี้ว้าวมากๆนะคะมาดูในส่วนของด้านหน้าค่ะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านหน้าเหลี่ยมสีคมนะบอกเลยว่าชัดมากๆนะคะแล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยเดิมแท้แน่นอนไม่มียกไม่มีเปลี่ยนค่ะคันนี้เจ้าของเดิมค่อนข้างจะดูแลดีนะป้ายทะเบียน 9กไก่ชกเช 735 จองคันนี้ได้คันนี้ไม่มีบิดไม่มีเปลี่ยน แล้วก็ในส่วนของด้านล่างตัวไฟตัดหมอกค่ะ เป็นไฟแบบหลอด LED เรียงเม็ดเส้นสายค่อนข้างที่จะสวยไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ ตัวไฟด้านข้างค่ะ ไฟหน้านะคะ โคมแท้นะ ให้ดูใกล้ๆชัดๆค่ะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว ไม่มีลายงาตัวหลอดได้หลอดแบบซีนอนนะคะ เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์มาให้ค่ะคันนี้นะคะ เป็นไฟแสงสีส้มนะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ ไฟลงไฟเลี้ยวออกได้ตลอดเลยคันนี้นะคะ ไม่มีแน่นอนที่แบบว่าโหออกไปแล้วมีปัญหานะคะ เพราะรถที่นี่มีการรับประกันค่ะ มีการ warranty หลังการขายให้ด้วยในส่วนของตัวแบตเตอรี่ค่ะ ระบบไฟเครื่องยนต์และเกียร์ เพราะฉะนั้นออกไปไม่ต้องห่วงเลยค่ะคันนี้บอกเลยว้าวมากๆนะคะ ใครที่ต้องการมองหารถสวยๆนะอย่าลืมนะถ้าเข้ามาได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือใครที่อยู่ในละแวกนี้ค่ะ สามารถนะคะเข้ามาทดลองขับ หรือว่ามาชมในส่วนของตัวรถได้นะคะ เรียนเชิญเลยค่ะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อหาเซลล์อิ๋วได้เลยนะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ นี่อิ๋วจะพามาชมในส่วนของด้านในตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ บอกเลยคันนี้คุมโทนสีดำด้านบนเป็นสีเบจค่ะ two-tone ค่อนข้างที่จะสวย แล้วประตูนี่ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวไม่มีบุบไม่มีหักนะคะ รอยแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบค่ะ เม็ดสีเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะคะ ตัวกระจกค่ะไม่มีเปลี่ยนแน่นอนคันนี้โลโก้ Honda อยู่ครบ ติดฟิล์มลามิน่ามาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวแผงประตูค่ะ คุมนะคะในส่วนของ กระจกนะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้าทั้งหมดค่ะ ปรับมุมมองกระจกค่ะ ทุกอย่างอยู่ในมือเราทั้งหมดแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวเสาหลักเสา A ค่ะ เห็นไหมคะหัวน็อตสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็ในส่วนของ แต้มสีโรงงานอยู่ให้ดูเลย นี่เห็นไหมชัดมากค่ะ แผ่นซิลิโคนนี่บอกเลยนะคะ ไม่มีแกะไม่มีไขแน่นอนนะคะ ดึงแบบแน่น ๆ เลย เสาตรงกลางค่ะ สติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบทุกที่นะคะ แล้วก็หัวน็อตแบบบอกเลยนี่ว้าวมาก นี่อิ๋วดึงในส่วนของซิลิโคนให้ดูเลยนะคะเม็ดอาร์คให้เห็นชัดๆสักนิดหนึ่งนะคะ มาชมรถตัวจริงมาทดลองขับนะคะ มาดูความสวยมาดูความว้าวของเขาได้นะคะ รถที่นี่เกรด A คุณภาพทุกคันค่ะฟรีดาวน์ได้ทั้งหมดนะคะคอนโซลด้านหน้าค่อนข้างที่จะสะอาดนะ แล้วก็พวงมาลัยค่ะ 3 ก้านนะคะ มีปรับนะคะลดเสียงปรับเสียงนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องเสียงได้นะคะ หน้าจอเรือนไมล์ค่ะ ระบบแบบ แสดงผลนะคะก็คือเป็นเรืองแสงนะ ตัวแอร์นะคะเป็นแอร์ manual อยู่นะ คันนี้เกียร์ออโต้มาจากโรงงานค่ะ ในส่วนของตัวเบรกค่ะ เป็นก้านมือจับปกติเลย เบาะค่ะ เป็นเบาะหนังค่ะ เบาะหนังมาจากโรงงานนะ การปรับเบาะค่ะ ยังเป็นปรับแบบ manual อยู่รุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่จะต่อไปอาจจะเป็น rare item นะ เพราะว่าตัวรถแจ๊สอะสามารถแบบว่านำไปแต่งแล้วสวยนะคะ ลูกค้าค่อนข้างหาที่จะเยอะค่ะ แล้วก็นี่ในส่วนของประตูด้านหลังค่ะ บอกเลยคันนี้ไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้ค่ะ ยังตึงๆอยู่เลยนะคะ เบาะด้านหลังผู้โดยสารนะคะ บอกเลยว่าว้าวมากๆนะคะ แล้วก็สามารถปรับเบาะได้ด้วยนะคันนี้พับเบาะได้นะคะ เป็นส่วนๆด้านหลังค่ะในส่วนของตัวไฟเบรกค่ะเส้นไล่ฟ้าใช้งานได้ปกตินะคะ โลโก้ตัวอักษรอยู่ครบเรียงเส้นเลยนะคะ นี่สวยมากนะคะ นี่เห็นไหมคะ ถือว่าโอเคเลยนะคันนี้ถ้าลูกค้าต้องการเซ็นเซอร์ถอยอะถ้าจบใน คลิปนี้นะคะถ้าจบในคลิปนี้นะถ้าลูกค้าจองในคลิปนี้นะเดี๋ยวจัดเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะเปิดขึ้นมาด้านบนด้านฝาท้ายค่ะพี่ขานี่สวยมากนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เดิมทั้งคันค่ะคันนี้เดิมทั้งคันนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ อุปกรณ์ฉุกเฉินยางอะไหล่ค่ะมีมาให้ครบแล้วนะคะแถมบอกเลยว่าคันนี้นี่โอ้โหได้ไปนี่โช้คด้านท้ายนี่ใช้งานได้ปกติเลยเพราะฉะนั้นใครอยากได้รถสวยสภาพดีอยากได้รถเครื่องดีๆเครื่องยนต์เดิมๆนะคะต้องทักเข้ามาได้เลยคันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 กว่าบาทย้ำอีกทีนะคะออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดซื้อได้รถสไลด์มีบริการแล้วก็เจ้าหน้าที่ในเรื่องของการเอกสารดำเนินเรื่องไฟแนนซ์ค่ะไปหาถึงหน้าบ้านหน้าชานเรือนเพราะเรามีมากกว่า10สถาบันไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้าฝากระโปรงกันบ้างดีกว่าแล้วก็นะคะมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างจ้า ต่อในส่วนของด้านหน้าสภาพห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าค่ะพี่ๆค่ะนี่บอกเลยว่าว้าวมากๆสะอาดสะอ้านเลยแล้วก็ในส่วนของ ตัวเครื่องยนต์นะให้ดูใกล้ๆแบบนี้นี่เม็ดอาร์คนะคะหรือว่าในส่วนของแต้มสีโรงงานค่ะเครื่องยนต์เนี่ย Honda แท้ๆเลยนะคะเป็นเครื่องยนต์ iVTEC แล้วคันนี้บอกเลยว่าโคตรประหยัดและเสถียรสุดๆเลยนะคะแล้วก็คราบรั่วคราบไหลคราบของเหลวนะคะไม่มีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตค่ะเดิมๆเลยนะคะตัวคานไม่มีแตก ไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อนะคะตัวแบตเตอรี่นะคะเช็คค่า CC ตัวแบตให้ฝากระโปรงค่ะฝากระโปรงแท้แน่นอนมีร่องรอยการใช้งานค่ะมอก.คำเตือนอยู่ครบนะคะเม็ดอาร์คนะคะทุกจุดแล้วก็หัวน็อตค่ะ ไม่มีขยับเลยนะคะสีเดียวกันกับตัวรถถือว่าได้รถที่สภาพเดิมและสภาพว้าวมากๆนะคันนี้ใครชอบคันนี้ค่ะกดติดตามช่องไว้ให้อยู่ด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยเกรด A ที่สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถแจ๊สขอให้คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกอย่าลืมทักเข้ามานะคะสนใจนะคะติดต่อได้ตลอด24ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจค่ะเบอร์ส่วนตัวอยู่แล้วค่ะสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าชอบแล้วอย่าลืมทักค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ